ก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมช่างก้อนะครับ วันนี้ เอาเทคนิคดีๆนะครับมาฝากมือใหม่ๆนะครับสำหรับ ผู้ที่กำลังเริ่มต้นนะครับในการเลี่ยมพระนะครับ สิ่งแรกนะครับในการ ที่เราจะเลี่ยมพระนั้นนะครับก็ แน่นอนนะครับเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้การออกแบบนะครับ เคสนี้นะครับเป็นพระ เหรียญนะครับทรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อทรงอะไรเนาะ ก็ให้เข้าใจว่าเป็นพระเหรียญแล้วกันนะครับพระเหรียญรูปทรงนี้นะครับ ก็ การออกแบบนะครับมีด้วยกัน อยู่ประมาณ3แบบคร่าวๆนะครับแบบที่1แบบที่2แบบที่3นะครับ การออกแบบนี้นะครับ แต่ละแบบก็รูปทรงแตกต่างกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างแบบที่1ก่อนนะครับแบบที่1นี่อนาคตผมจะต้อง ตัดแบบนี้นะครับ ตัดให้เป็นลักษณะนี้นะครับตัดให้เป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับคือ อันนี้คือบล็อกตัวผู้นะครับบล็อกตัวผู้ ในการออกแบบนะครับในการออกแบบ เราจะตัดหัวแบบนี้ครับจากนั้นนะครับถ้าสมมุติเราทำเสร็จงานเนี่ยก็จะเป็น รูปทรงแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการเห็นภาพนะครับก็จะมีพลาสติก โน้มขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหัวอย่างนี้นะครับ เลี่ยมเสร็จก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับนี่คือแบบที่1นะครับในรูปทรงที่ เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายไม่มีอะไรขั้นตอนเยอะแยะมากมายนะครับ มาในแบบที่2นะครับในแบบที่2ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการออกแบบ ทีนี้ แบบที่2เนี่ยผมอาจจะ เป็นแบบนี้ ดีกว่า อาจจะเป็นจั่วแบบแหลมไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือบล็อกตัวผู้เป็นทรงนี้เลยนะครับด้านในด้านนอกมาก็ตามระเบียบนะครับ ข้างบนข้างในแหลมข้างนอกก็แหลมตามไปนะครับก็จะได้ทรงนี้ออกมา เห็นไหมครับทีนี้ก็อาจจะมี จัว เพิ่มเติมอะไรก็อนาคตก็จะแต่งเติมกันไปหรือเป็นอย่างนี้นะครับอาจจะมีคอตรงนี้หรืออาจจะแทงลายก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้ ไปนะครับ พอมาในแบบที่3นะครับในแบบที่3เนี่ย เราอาจจะเล่นวิถีโค้งอย่างนี้ อาจจะทำทรงนี้ โค้งเพื่อโค้งรับอย่างนี้นะครับ ไม่ผิดนะครับไม่ผิดเราสามารถประยุกต์ได้นะครับรูปทรงตามจินตนาการช่างเลี่ยมเรา ครับแล้วก็อาจจะมาทรงนี้นะครับ ด้านบนก็เป็นหัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็ไม่ผิดนะครับ ได้ประมาณ3ทรงที่ผมแนะนำวันนี้นะครับจริงๆอาจจะมี 4-5 ทรงก็ได้นะครับแล้วแต่จินตนาการของ ช่างนะครับของช่างผู้ทำงานนะครับ ทีนี้ พอเราคำนวณรูปทรงที่เราต้องการเสร็จสรรพนะครับว่าเราใจเราสมมุติวันนี้ผมเอาเป็นหมายเลข1มาใช้งานนะครับแน่นอนนะครับบล็อกตัวผู้ผมก็จะต้องถูกตัดออกให้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำต่อไปอีกก็คือในการเช็คบล็อกนะครับในการเช็คบล็อก สมมุติเราสร้างตัวผู้มา1 ชิ้นอย่างนี้นะครับ แน่นอนนะครับเราเอาพระมาทาบนะครับพระเหรียญนะครับก็วาดเสร็จขั้นตอนจากเดิมก็คือเราวาดเสร็จเราก็ตัดมามันก็จะได้อย่างนี้มาถูกไหมครับ พอเราได้แบบนี้มา เสร็จ สิ่งสำคัญนะครับให้เรา เอาบล็อกตัวผู้ทาบกับพระแล้ว บล็อกตัวผู้ใหญ่ๆกว่านะครับบล็อกตัวผู้ต้องเท่ากันกับพระเหรียญนะครับเฉพาะพระเหรียญนะครับที่จะต้องเท่ากันพอเท่ากันเนี่ยข้อดีก็คือเวลาเราปั๊มฝามาเนี่ย ฝามันจะกระชับขอบพอดีนะครับทำให้มองแล้วพระแลไม่ใหญ่ยิ่งพระทรงใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเราเปิดบล็อกกว้างปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะตามมาขอบมันก็จะต้องถูกกว้างออกไปตามขบวนนะครับทีนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเราจะได้งานที่กระชับพอดีนะครับ ก็ น่าจะเข้าใจนะครับ มาต่อกันในเรื่องของ การเช็คบล็อกนะครับแน่นอนนะครับเราต้องการให้ซ้ายฝา ล่างบนเท่ากันนะครับมีวิธีทำยังไงนะครับนอกจากการมองด้วยสายตาแล้วมันมีวิธีแบบอื่นอีกไหมนะครับ มันมีวิธี แต่โบราณนะครับที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับก็ให้เราเอา ขีดเส้น โทษทีให้เราขีดเส้นไว้ว่าด้านไหนด้านบนนะครับผมขีดไว้ เป็นเส้นนี้นะครับก็จะมีเส้น ลูกศรเนี่ยชี้ว่าด้านนี้อยู่ด้านบนนะครับจากนั้นนะครับให้เราคว่ำลงเอาด้านที่เราขีดเนี่ยคว่ำลงไปนะครับ คว่ำลงไปจากนั้นให้เราขีดเส้นให้เราขีดเส้นมา ให้เราขีดเส้นมา รอบทิศทางนะครับรอบทิศทางเลยโดยเอ็นดินสอ เอ็นดินสอ เอ็นดินสอแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราหยิบบล็อกตัวผู้ของเราออกมานะครับ เราก็จะมีเส้นแบบนี้หนึ่งเส้นนะครับจากนั้นให้เราพลิกด้านที่เราคว่ำลงไปนะครับหงายขึ้น นำกลับไปทาบที่เก่ามันนะครับนำกลับไปทาบที่เก่าเลย นำกลับไปทาบปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่า พลาสติกเราเนี่ย เท่ากันสองด้านถ้าสมมุติกรณีอันนี้คือกรณีผมแต่งเรียบร้อยเท่ากันหมด ถ้ากรณีมันไม่เท่ากันเพื่อทำให้เห็นภาพนะครับผมจะขยับมาทางขวานิดหนึ่ง ถ้ากรณีมันเหลื่อมอย่างเงี้ย คือเรามองจากด้านข้างเราไม่เห็นเส้นถูกไหมพลาสติกมันล้ำออกมานั่นหมายความว่าตรงนี้มีปัญหานะครับให้เราทำการแต่งตะไบ แต่งเป็นแถบเลยแล้วก็เอามาเช็คเส้นนะครับแต่ถ้าฝั่งนี้มันขาดเนี่ยฝั่งนี้พลาสติกมันขาดเห็นเส้นเยอะโหวเลยแสดงว่าฝั่งนี้มันขาดนะครับเราแต่งฝั่งนี้ถ้าเรา ต้องปรับให้อยู่ในกรอบเส้นของเราก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มีความชัดเจนว่าเราไปแต่งตรงนี้มันจำพลาสติกจะไม่หายโดยสิ้นประโยชน์นะครับเพราะนั้น เรา ปรับแต่ง ปรับให้อยู่ในกรอบเราก่อนนะครับแล้วถึงจะแต่งนะครับถ้าเกิดมีการล้ำแต่งตะไบทันทีนะครับจากนั้นก็ทำการปัดเงาอะไรขั้นตอนต่อไปก็เอาไปเปิดบล็อกตัวเมียออกมาก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ยากนะครับเห็นไหมครับวิธีเปิดบล็อกนะครับ แล้วก็ทำซ้ายฝาให้เท่ากันนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ นำมา ถ่ายทอดกันนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับถ้าใครไม่เข้าใจหรืออยากให้ผมทำคลิปที่มัน ง่ายกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันมานะครับสำหรับมือใหม่แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เลี่ยมเป็นอยู่แล้วระดับหนึ่งก็น่าจะพอเข้าใจนะครับแต่ถ้ามือใหม่ไม่เข้าใจเลยหรืออยากได้คลิปแบบ ที่มันง่ายกว่านี้ที่มันพื้นฐานกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปตั้งแต่เริ่มพื้นฐานเลยนะครับเพราะว่า จะได้เป็นประโยชน์กับมือใหม่จริงๆนะครับอันนี้มันก็ค่อนข้างจะ ยากขึ้นมานิดนึงนะครับก็ลองศึกษากันดูในคลิปนี้นะครับก็จบคลิปประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ